สวัสดีครับ อยู่กับผม Mac Action ครับ แล้วเรากันอยู่กันที่นี่เลยครับ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์สองคันนี้หลายคนสงสัย inbox มาวันนี้ผมพามาให้ดูแล้วครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องของ Yamaha T-Max ครับว่าในเรื่องของ generation ปัจจุบัน แล้วตัวที่เปิดใหม่เนี่ยมันมีอะไรดีมากกว่าเดิมแน่นอนว่าด้วยราคาค่าตัวของรถเองนั้นครับมักจะมีข้อสงสัยที่ผ่านมาว่า มันคุ้มหรือเปล่าด้วยราคาเป็นยังไง และหลายคนสงสัยคงอยากจะรู้เมื่อเปรียบเทียบกับบางค่ายนะครับที่ราคาเขาบอกกันว่าถูกกว่า แล้วสำหรับเจ้าตัว T-Max เองนั้น จุดเด่นชัดของมันมีอะไร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันให้หายสงสัยครับ ทุกคนสงสัยครับว่ารถสองคันนี้ถ้าผมไม่บอกหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคันไหนปีใหม่คันไหนปีเก่า มันเด่นยังไง เอาจริงๆด้วยตาเปล่าเลยนะสัตว์จริงนอกจากสีแล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆผมเองบอกคงบอกทุกคนไม่ได้ครับ วันนี้มาถามดีกว่าเพราะได้ผมท่องจำเนี่ยจำไม่ได้แน่นอนครับ วันนี้ขอเชิญพี่อัพมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้พี่อัพแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับผมเซลล์อัพเกษตรนวมินทร์นะครับผม ครับ วันนี้อยากรู้เรื่องอะไรดีครับ
เอาจริงๆนะพี่เอาประวัติคร่าวๆก่อนก็ได้ T-Max หลายคนน่าจะรู้จักแต่ชื่อ
ได้ครับ
แต่จริงๆ อาจจะเกริ่นสักนิดนึงว่าให้รู้ที่มาที่ไปสักนิดนึงครับ
ครับ ครับผม จริงๆ ประวัติ T-Max นะครับ มีมายาวนานมากๆนะครับ ตัวเริ่มต้นของเขาจะเป็น ห้าร้อย ซีซี นะครับผม แล้วก็มี ห้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ ห้าร้อยหกสิบ จนมาถึง gen ปัจจุบัน มาถึง gen ที่ เก้า แล้วครับ
อืม
ครับผมมีมายาวนานมากนะครับ
ก็ เรียกได้ว่าตั้งแต่ gen แรกอู้นี่ gen ที่เก้าแล้ว
ใช่ครับผม มีมาเยอะมากครับ gen ที่ เก้า แล้วครับ
อ๋อครับแล้วอย่างปัจจุบันเลยครับอัน
ครับผม
คันเริ่มจากคันไหนก่อนคันไหนมา
คันนี้ก่อน คันนี้
คันนี้ก่อนอัน
gen ที่ แปด คันนี้ครับผมเป็นโมเดลสองพันยี่สิบสี่
อืม
นะครับผม
อ่าครับ
ตัวนั้นเป็นโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ อย่างแรกรูปลักษณ์ภายนอกอะไรก่อนเลยครับ
ได้ครับ ครับผม ถ้าความแตกต่างระหว่างรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ อย่างแรกเลยที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ จะเป็นดวงไฟหน้าของเขานะครับ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไฟหน้าเขาจะปราดเปรียวนะครับผม ให้ความ
อืม
สวยงามนะครับ ส่วนด้านโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับจะมีความบึกบึนหน้าตาเขาจะดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมความเต็มของหน้ากับไฟหน้าเขาจะแน่นมากขึ้นครับผม
อ๋อ อันนี้มันจะเหมือนแบบเพียวๆหลิมๆหน่อย
ใช่ครับตัวนี้จะ ใช่ครับ
แต่อันนี้ไฟนี้มันดูหนากว่านะพี่เนาะ
ตัวนี้จะอ้วนกว่าใช่ครับผมตัวโคมหน้าเขาจะอ้วนกว่าทั้งหมดครับผม
แล้วไอ้หลอดด้านในเหมือนกันนะฮะ
หลอดไฟด้านในเหมือนกันครับแต่ว่าการวางตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนกันทุกที่ครับผม
แตกต่างกันก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ที่มันปรับใหม่ขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับปรับดีไซน์ใหม่ถัดมานะครับก็จะเป็นลวดลายของล้อแม็กนะครับตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับจะให้ล้อแม็กเป็น two-tone ครับผม
อืม
ซึ่งตัวนี้จะให้เป็นดำทั้งหมดครับ
อันนี้มัน two-tone ของทุกสีเลยป่ะครับ
เฉพาะสี Tech Max ครับ
เฉพาะสี Tech Max อ่าตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
Tech Max นะท่านผู้ชม
ครับผม เราจะมีทั้งสองโมเดล Tech Max และ Standard ครับผม
อืม
ถ้าเป็นตัว Tech Max ของตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นล้อสีดำเหมือนกันครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองล้อถ้าเป็น two-tone เนี่ยก็คือเป็นปีใหม่แน่นอน
คือ Tech Max แน่นอนใช่ครับผม
Tech Max แน่นอน
ถัดมานะครับตัว Tech Max สองพันยี่สิบห้า นะครับยังให้ เซ็นเซอร์ลมยางนะครับที่สามารถแจ้งเตือนผ่านหน้าจอได้เลยครับว่าลมยางของผู้ขับขี่อ่อนครับผม
อืมแล้วสอง
ตัวโมเดล ยี่สิบสี่ ไม่มีครับใช่ครับ
ไม่มีพูดง่ายอันนี้ลมยางก็เหมือนรถยนต์
ใช่ครับ
หลายๆคนดูได้จากที่หน้าจอเลย
ถูกต้องครับผม
แล้วไอ้นี่ล้อมันกี่นิ้วอะพี่
ครับล้อสิบ สิบห้าครับผม
สิบห้านิ้ว
ใช่ครับ
อ๋อได้ Bridgestone
ใช่ครับเป็นยางใช่ครับเป็น
ยังใช้เป็น Bridgestone
Bridgestone Battlax ครับผม
อืมแล้วสเปคเทพมาเลยนะตั้งแต่ตัวเริ่มต้น
ถูกต้องครับ ยางเดิมหนึบๆบอกเลยครับช่วงล่าง T-Max เป็นช่วงล่างที่เทพมากๆนะครับ ถ้าแผงคอรถทั่วไปครับจะมีแค่ชั้นเดียวแต่ T-Max มีแผงคอรถ สองชั้นนะครับ ชั้นนี้แล้วก็ชั้นในสุด ซึ่งซึ่งทำให้การซึมซับการกระแทกครับดีมากยิ่งขึ้น
อืม มันจะดีกว่า
ชั้นแรกกระแทกเสร็จปุ๊บ ไปสู่ชั้นสองต่อยังไม่ขึ้นไปกระทบแหกข้างบน
อ๋อเพราะอย่างถ้าเทียบง่ายๆรถปกติมันก็จะมีแผงคอหนึ่งชั้นขึ้นมาอันนี้ให้เบิ้ลมาเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับให้มาสองชั้นเลยกระแทกชั้นแรกมาโดนชั้นสองไม่ถึงชั้นไม่ถึงผู้ขับขี่แน่นอน
อืมแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่อง
ครับผม
performance มาอาจจะดีด้วยใช่ไหมพี่
ถูกถูกต้องครับซึ่งโช้คในช่วงล่างของเขานะครับจะเป็นโช้คแนวนอนซึ่งทำให้การกระแทกยุบตัวจะเป็นการสั่นอยู่ด้านล่างไม่ได้กระทบขึ้นมาด้านบนครับซึ่งเป็นแนวตั้ง
อืม อ๋ออ่ะจริงๆถ้าด้วยตาเปล่าอ่ะไม่ได้สังเกตเลยนะอันนี้ก็เพิ่งรู้ว่ามันมันมี
ครับผม
detail ด้านในของมันอยู่แล้วโช้คช่วงล่างครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ช่วงล่าง
คู่คู่เนี้ยฮะโช้คหน้า
ครับเป็นโช้คของเป็น upside down ครับผมใช่ครับซึ่งปั๊มเบรกก็ให้เป็นสี่ pot เบรกอยู่หนึบแน่นอนครับถ้าใครได้ลองเบรกของ T-Max เบรกแค่เบรกหลังก็เอาอยู่แล้วครับครับผม
อืมก็เรียกว่าอันนี้เป็น
เป็น
Upside Down แต่ก็เป็น โอ อี เอ็ม นะ
ใช่ครับผม
โอเค แล้วก็ถ้าเป็นในตัวของ Tech Max ปีใหม่อะฮะ เหมือนกันแค่ว่าต่างกันสีกระบอกโช้ค
จริงๆถ้าเป็นสีกระบอกโช้คถ้า Tech Max เหมือนกันจะเป็นสีทองครับถ้าเป็นตัวโช้คดำก็คือตัว
อ่า
Standard
อื
ครับผม
มแต่ว่าอันนี้เรื่องของสเปคเป็นสเปค
เป็นจริงๆ
เดียวกัน
สเปคเดียวกันเลยแต่ต่างกันแค่สีครับ
แต่ว่าเซ็ตอ่า อ๋อโอเคอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของสีสันแน่นอนว่าสีทองมันก็เลยดูพรีเมียมกว่าแล้วแต่คนชอบอันนี้อ่ะแผงคอนู่นนั่นนี่
ครับผม ครับ ครับผม ครับทุกอย่างยังเป็นหน้าตาเดิมครับผมสำหรับตัวท็อปที่จะมีความโดดเด่นก็คือชิวหน้าเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับ สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบสี่
อืม
ก็ตัวท็อปปรับได้เช่นกันครับ
อืมก็คือถ้าสองพันยี่อันเนี้ยเหมือนกันแล้วลักษณะของชิลทรงเหมือนเดิมเลยไหมฮะ
ครับผม เหมือนกัน เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าตัว standard จะล็อกชิวไว้เลยไม่สามารถปรับได้ต้องเปลี่ยนเป็นชิวแต่งเท่านั้นครับผม
อ๋อก็เหมือนหลายคนได้เป็นข้อมูลรู้ด้วยนะจริงๆว่าสำหรับตัวท็อปชิลไฟฟ้าปรับระดับได้แต่ถ้าเป็นตัว
ใช่ครับ
standard ก็นี่ล็อกอย่างนี้เลย
ล็อกเลยปรับไม่ได้ใช่ครับผม
หน้าจอครับหน้าจอเป็นหน้าจออะไรฮะ
หน้าจอเป็น ที เอฟ ที ครับผมตัวนี้หน้าจอให้ความสวยงามมากๆนะครับผม
อ่า อืมอ๋อ
หน้าจอสามารถดูได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่ยิงขึ้นมาจากแอปพลิเคชันจากมือถือกด
อืม
รับโทรศัพท์ได้ทุกอย่างนะครับผมถ้าเป็นตัวท็อปของเราเนี่ยครับจะสามารถ
โอ้ยนี่อ่ะ
control ตัวชิวหน้าไฟฟ้าได้เลยนะครับ
อ๋อมันก็จะมีปุ่มเดี๋ยวดูตัวคันนั้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว insert ให้ดูนะแต่
ครับ
หลักๆคืออันจริงๆอันนี้จอแสดงว่าตั้งแต่ generation เดิมจอเป็นจอสีมามาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับจอสีมามาอยู่แล้วครับผม
แล้วพวกระบบควบคุมก็น่าจะ
เหมือนกันครับเหมือนเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ใช้ได้ว่ามันก็ต้องมีอะไรปรับ detail เล็กๆน้อยๆแหละ
ถ้าถ้าตัว สองพันยี่สิบห้า ที่สิ่งที่จะโดดเด่นเลยก็คือจะมี brake control ที่จะสามารถขณะเข้าโค้งเราสามารถกดเบรกหน้าได้โดยที่รถไม่สไลด์หรือว่าไม่ตั้งตรงตามหลักกฎฟิสิกส์นะครับเวลาเราเข้าโค้งไปเราแตะเบรกหน้ารถมันจะพยายามให้รถตั้งตรง
อ่าใช่พอเบรกปุ๊บ
ถูกต้องครับ
โค้งใช่ไหมพอคุณเบรกแน่นอนพอความเร็วตามลงรถก็
ถูกต้องครับถ้าไม่ตั้งตรงเลยถ้าเบรกแรงก็สไลด์แน่นอนแต่ TMAX สองพันยี่สิบห้า
อ่า
เราสามารถ control เบรกหน้าได้ในโค้งได้เลยครับเพราะว่าเขามีกล่อง
อืม
ไอ เอ็ม ยู หกแกนที่ติดอยู่ใต้เบาะด้านหลัง
อ่า
ครับผมช่วยคำนวณองศาของรถขณะเข้าโค้งครับ
อืมเพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆน่าจะเป็นในเรื่องของที่เพิ่มมาของ
ครับผม
สองพันยี่สิบห้า
ถูกต้องครับ
ผมเข้าโค้งอย่างเงี้ย
โค้งปุ๊บกดเบรกหน้าใช่
แต่งได้นิดนึงแต่งความเร็วปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ใช่ครับได้เลย
ไม่ต้องห่วง
สบายๆถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็โมเดล สองพันยี่สิบห้า เข้าโค้งพับง่ายกว่าโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อืมอันนี้อันนี้เป็นแบบ fact เลย
ความแตกต่างชัดเจนเลยที่สามารถรู้สึกได้เลยครับ
อืม อ่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะอันอันนี้เป็นข้อมูลที่ว่าสเปคจากโรงงานความสามารถที่มันทำได้ใช้คำนี้ดีกว่าส่วนแนะนำมันก็แล้วแต่คนอันนี้ปุ่มควบคุมมันหลักๆเข้าคนไม่รู้ T-Max มีอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ครับผม ต้อง ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำครับผมไฟพาร์ทครับ
อืม
ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายครับผมตัวนี้ก็ control หน้าจอทั้งหมดนะครับผม
อืม
ปรับธีมเข้าไปดูตั้งค่าต่างๆหน้าจอนะครับว่าจะเลือก average ค่าเฉลี่ยน้ำมันเท่าไหร่กดเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน
ซ้ายขวาขึ้นบน
ครับผม ใช่ครับถ้าจะกดเข้าไปก็กดย้ำหนึ่งครั้งครับผมเข้ามาดูได้เลยปิด traction ครับผม
อ๋อ
การ maintenance ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มย้อนกลับแล้วก็ตั้งตัวไฟหน้าจอความสว่างนะครับผม
อืม
ต่างๆครับนี่ก็จะเป็นเบรกมือนะครับถ้าเวลาจอดทางลาดชันก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้
ก็ โทษทีนะพี่ผมขอแต่นิดนึงนะ
ครับผม นะแต่ดังใช้ได้นะครับ
ยังไงทั้งโชว์รูมลั่นโชว์สักนิดนึง
ครับผม ครับผมแล้วความโดดเด่นของ T-Max นะครับก็จะมีโหมดให้สองโหมดนะครับผมโหมด T Touring นะครับและ S ก็คือ Sport
อ๋อก็คืออยู่ประกับฝั่งขวานี่เลย
ครับผม ใช่ครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถเปลี่ยนการขับขี่ได้เลย
ขี่ๆอยู่เปลี่ยนได้เลย
เปลี่ยนได้เลยแต่ว่าต้องยกคันเร่ง
อ่า
ครับผม ปุ่ม Start Switch Off Run ครับ Off On กด Start ได้เลยกำเบรกหน้าครับผม
อืมก็มาตรฐานนะไอ้พวกเบรกประกาศอันนี้ก็ปรับระดับได้ตาม step
ครับ ใช่ครับ บอกเลยว่าเบรกดีมากๆถ้าได้ลองขี่จะหลงรักแน่นอนครับ
ก็ อุ้ยเดี๋ยวผมไม่ลองเดี๋ยวผมไม่ลองอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน
ครับผม ครับ ส่วนช่องด้านซ้ายเป็นช่องแบตเตอรี่นะครับด้านขวาก็จะเป็นช่องเก็บโทรศัพท์หรือว่าเก็บอุปกรณ์ต่างๆสามารถต่อสายชาร์จได้เลยขณะขับขี่
อืมเขามีรูมี port มาอ๋อเป็น
ใช่ครับ
ยู เอส บี เอ มาแล้วด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มี
สามารถเสียบโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็ชาร์จได้เลยขณะขับขี่
อ๋อเหมือนเขามีแบ่ง partition มาให้
ถูกต้องครับผม
อันนี้เอาอันนี้มันติดมาอยู่แล้ว
ใช่ครับติดให้อยู่แล้วครับ
อืมเสียบก็ได้เอาออกก็ได้มี
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวถังน้ำมันก็เปิดง่ายดายนะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ในรัศมีของรถก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับแต่ต้องกด การทำงานของรถปิดลงปุ๊บดึงขึ้นได้เลยครับผม
อืมก็สะดวกดีเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับ
สมมติผมอยู่ในท่านี้เนาะพี่โทษทีนะครับ
ครับ
นี่รถเขาไม่อยากให้เปื้อนเฉยๆนะมันก็ ไม่ต้องลงจากรถสมมติ
ไม่ต้องลงจากรถครับผมดึงขึ้นได้เลย
ตึ๊ด เต็มถังน้อง
ครับ
อืดได้เลยอ๋อพอตอนแรกที่ที่ขึ้นมาคล่อมผมเห็นองศามันขึ้นขยับมาตรงนี้ไงก็เลย
ครับ
อ๋อก็มันไม่ติดเลยตรงนี้สบายๆเลย โอเค นี่ไงอุ้ยไหน
แล้วก็ตัวเบาะนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเวลาเปิดเบาะก็ง่ายๆนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับยกเบาะขึ้นได้เลยครับผม
อ๋อ
เก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบแน่นอนครับผม
มันเป็น
แต่ว่าต้องวางหมวกหงายนะครับ
อันนี้ผมถามอย่างหนึ่งอาจจะนอกเรื่องไอ้เบาะ T-Max มันเปิดจากด้านหน้าแทบทุกรุ่นมันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ไง <laughs> มาเขินๆนะทำปุ๊บแล้วปุ๊บหลังโชว์จะโชว์ไง T-Max ก็ หลายคนอาจจะไม่รู้จริงๆถ้าไม่ได้ว่านั่นอาจจะเห็นเขาเขียนนี่เปิดแบบหน้า
ครับ ถูกต้องครับ หลายคนอาจจะงงใช่ครับ
มีโช้คมาให้ด้วยได้ดีไซน์โอ้ยมี
ใช่ครับ
แอล อี ดี ถ้าเต็มใบนี้ก็ได้หมดเลยป่ะฮะพวก
หมวกเต็มใบได้ครับของผมก็ใช้หมวกเต็มใบก็กดแต่ว่าต้องวางหงายนะครับ
หมวก อ่าอาจจะระวังนิดนึงหมวกเต็มใบก็คือพูดง่ายๆแบรนด์
ครับผม ใช่ครับ
top ๆก็ไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับผม
มันถ้าเกิดบางใบที่มันมีแรม
แต่ถ้ามีกล้องมีอะไรก็อาจจะต้องถอดแยกก่อนครับผม
อืม คือมาตรฐานไม่ลงไม่ร้อนเป็นไงไงเปิดด้านหน้าอันเนี้ย ก็เบาะสองตอนแยกมาอยู่แล้ว
ใช่ครับสามารถตัวเบาะสามารถปรับตำแหน่งดันเบาะได้เผื่อผู้ขับขี่บางบางบางท่านที่ยังไม่ได้สูงมากนะครับก็สามารถดันเบาะไปด้านหน้าได้ครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าต้องปรับจากใต้เบาะครับผม
อ๋ออ่านเดี๋ยวดู
เปิดเบาะดูครับกดหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ แบบดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันเบาะออกมาได้เลย นะครับ
อึ๊บอ่า
อ่า ประมาณนี้ครับ
มันใช้แรงนิดนึงเพราะมันต้องแน่นหนานะ
ใช่ครับ
แต่ก็คือ
ใช่
เฮ้ย อันนี้ detail เล็กน้อยเป็นไง เนี่ยเบาะจะเด่นกว่าสเปครถแล้วผมอ่ะ เป็นไง
<laughs>
อ๋อ พอนั้นมันก็นี่จะเป็นรูปแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ขยับมา
ก็ดันหลังช่วย
ก็ตาม fitting ได้เลยก็ดีนะตูดเล็กตูดใหญ่
ใช่ครับผม
บางคนตัวสั้นตัวนั่นก็ปรับได้หมด
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าปรับกลับอันนี้ผมลองเองนะ
ได้เลยครับ
ก็ง้างมา
ใช่แล้วก็ดันได้เลย
แล้วก็ ดันอ๋อ
ครับผม
เลื่อนมาก็ปุ๊บ อันนี้ด้วยความรถใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแน่นนิดนึง
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้ อ่า หลักๆก็พักเท้าคนซ้อนมาตรฐานไม่ได้มีอะไร
ครับ
อืม อ่าถ้างั้นมาว่ากันด้วยเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างครับ TMAX
ครับผม TMAX เครื่องยนต์ ห้าร้อยหกสิบ ซีซี ครับ
อืม
ครับผม บอกเลยว่า ห้าร้อยหกสิบ ซีซี ใช้งานในเมืองเหลือๆแน่นอนครับ การอัตราการเร่งแซงต่างๆ
นะ
ด้วยชุดเกียร์ของเขาเป็น ซี วี ที นะครับ
อืม
ก็ทำให้อัตราเร่งของสายพานเขามีความ smooth มากยิ่งขึ้นไร้รอยต่อของเกียร์แน่นอนครับ
อืมก็คืออันอันนี้ เครื่องยนต์
เหมือนกันครับผมใช่ครับ
เหมือนกัน
แต่ว่าเขา สองพันยี่สิบห้า เขาโดนปรับอัตราการเร่งใหม่ ทำให้อัตราการเร่ง ดีขึ้นในศูนย์ถึงร้อยครับผม
อืม แน่นอนว่าด้วย generation ใหม่ส่วนใหญ่ มักจะต้องมีการปรับจูนอยู่แล้วสำหรับคันใหม่ถ้างั้นหลักๆก็คือจริงๆสำหรับ
ถูกต้องครับ
สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับ
นั้นเดี๋ยวเราไปลองดู detail ย้ำเหมือนที่
ได้เลยครับ สองพันยี่สิบห้า กันครับผม
แจ้งให้ฟังว่าอ่ะอันนี้ของใหม่แล้วนะ
ครับ
อย่างแรกที่เมื่อกี้บอกแล้วหน้าตา
ครับผม ครับ
ใหม่มันจะดูเต็มๆขึ้นมา
ดูแน่นๆครับ
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ลมยาง ลายล้อแม็ก
อ่าเซนเซอร์ two-tone
นะครับผมใช่ครับ
นั่นมี
แล้วก็ตัววัสดุ ถัดมาก็วัสดุเบาะนะครับ ที่ได้ทำการหุ้มเจล เสริมเจลไป
อืม
ทำให้ผู้ขับขี่นั่งนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ เอออันนี้เพราะเมื่อกี้สัมผัสมาเนี่ยเหมือนเบาะเจล
สัมผัสได้เลย ใช่ครับ นุ่มเลยตัวนี้
อันนี้ถ้าเป็นตัว standard จะได้เบาะเจลอย่างนี้ไหมฮะ
เหมือนกันครับผม
อ๋อเอ้ยนี่เป็นไงอันนี้เป็นสเปคเล็กๆที่หลายคนไม่ได้บอกนะว่าเขามีมาให้
นุ่มเลยครับ ใช่ครับ
ผมว่าจริงๆไอ้เบาะเดิมมันก็นุ่มแล้วนะใช่เมื่อกี้
ก็นุ่มแล้วใช่ครับ
อ่ะเบาะเจลนุ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผม
ชิล Tech Max ปรับไฟฟ้าได้อ
ถูกต้องครับ
๋อมันก็จะมีปุ่ม
มีอุ่นมือ มีอุ่นเบาะ มีล็อกความเร็วให้สำหรับ Tech Max นะครับ
อ๋อ heat grip มีมา
ถ้าใช่ครับ Bomber Heat Warmer ก็เวลาเราขับขี่ไปมือชาต่างๆ ก็สามารถกดใช้งานได้เลยครับ ให้เข้าไปดูฟังก์ชันหน้าจอกัน
อืม อ่า
นะครับผม
อ่ะถ้าที่ดูเหมือนหน้าจอคล้ายกันเลย
คล้ายๆกันครับผม จะต่างกันแค่ธีมใหม่ครับผม ธีมใหม่ตัวนี้ก็คือหลักๆ จะเป็นตัวนี้ครับผม ที่เวลาสตาร์ทรถจะเห็นได้ทันทีว่ารอบการฟาดของหน้าจอก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับผม
อืม ฟืดฟืดอืม
ใช่ครับ แล้วก็ สิ่งที่พิเศษสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมี brake control อย่างที่บอกที่สามารถเข้าโค้งแล้วเลียเบรกได้
อ๋อก็คือไอ้ตัว บี ซีมา
ถูกต้องครับผมเพราะตัวนั้นจะมีแค่
อ่าเพราะปกติ
ที ซี เอส Traction Control
Traction Control อันนี้มีบี
ใช่ครับ
ซี มาด้วยก็คือ Brake Control
ถูกต้องครับ
อืมเปิดปิดได้อยู่ดี
เปิดปิดได้ครับผม
อืม
ที พี เอ็ม เอส แจ้งเตือนลมยางไฟฟ้านะครับ ที่
อ่า
ลมยางอ่อนก็จะแจ้งเตือนขึ้นหน้าจอทันทีนะครับผม ครับ
อื ม
สิ่งที่ตัวเก่าไม่มีครับ
แล้วจริงๆ อย่างไอ้เรื่องในเรื่องของอาโหมดการขับขี่มีอยู่แล้วอันนี้สองโหมดเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมครับ
T กับ S
ถูกต้องครับ
แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีอย่างอื่นฮะมันจะตัวนี้มันมีอะไรอีกนอกจาก
ครับก็คือที่เหนืออะไรก็คือตัวนี้ครับ กล่อง ไอ เอ็ม ยู ของเขาที่สามารถคำนวณองศาของรถได้
อืม
ขณะที่รถเข้าโค้ง ไอ เอ็ม ยู ก็จะควบคุมตัวรถสมองกลต่างๆ ว่าองศาของรถอยู่ประมาณนี้เบรกได้เท่าไหร่ทุกอย่างครับคำนวณให้หมดเลยที่ตัวเก่าไม่มีครับ
อ่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่น่าจะเป็นจุดต่างในเรื่องของการขับขี่ที่หลายคนบอกว่า
ถูกต้อง
ถ้าได้ลอง
อัตรารถดีขึ้นใช่ครับรู้สึกแตกต่างเห็นได้ชัดแน่นอน
ดีขึ้น
ขณะเข้าโค้งคือพับรถง่ายมาก ในขณะที่โมเดลรถทุกอย่างดูเหมือนเดิม เดี๋ยวลองไปขี่เปรียบเทียบได้ครับว่ามันคนละเหมือนคนละคันเลยครับ
อ่าได้ อ๋อก็น่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละที่สำหรับเจ้า TMAX Tech Max สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้าครับ
และเป็นไฮไลท์ก็คือหน้ากล่อง ไอ เอ็ม ยู ที่มีในเรื่องของ บี ซี ก็คือในเรื่องของ Brake Control ที่มีเพิ่มเข้ามา เพราะว่าในเรื่องของโหมดอันอื่นเนี่ยพวกอันนี้ก็มี Cruise Control มีอะไรมีอยู่แล้ว
ปกติเหมือนเดิม
โหมดการขับขี่มีอยู่แล้วพวกเบรก
ครับผม
เอ บี เอ เอ บี เอส อันเนี้ยมีครบอยู่แล้ว
เหมือนเดิมครับ
น่าเป็นไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่าเขาเน้นย้ำสองสามรอบแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่
ครับ ครับ
ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดมันก็น่าจะช่วยนะ ในเรื่องของถ้าเกิดมือใหม่ก็ตามหรืออะไรเงี้ยมันน่าจะลดความเสี่ยงในเรื่องของอุบัติเหตุได้แต่ว่าถ้าในมือเก่าแล้วก็น่าจะเป็นการเพิ่ม
ช่วยครับ ครับผม อุบัติเหตุใช่ครับ
performance การขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้น
ถูกถูกต้องครับ
ถังน้ำมันกี่ลิตรฮะ
อยู่ สิบสามจุดห้า ครับ ครับผม
อืมอันนี้มันเติม อี ยี่สิบได้ไหม
เติมได้แต่ไม่แนะนำครับผม
เขาก็ส่วนใหญ่ก็
ก็แนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้า ครับหรือว่าเบนซินก็ได้ครับ
เก้าห้าไปเลย
ครับผม
อืมแต่ถ้าฉุกเฉินก็คือพูดง่ายๆสามารถได้
จริงๆก็เติมได้ใช่ครับ
เก้าห้านะมันก็เต็มไม้เต็มมือนะ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่ฮะอันนี้คนที่เข้ามาถ้าคนตัวเล็กๆอ่ะมัน
ครับ จริงๆเขาจัดทรงได้ครับตัวนี้ครับผม
ขี่ได้ไหม
ก็คือส่วนมากก็จะสไลด์ขา คนที่ซื้อ T-Max ส่วนมากเขาจะมีbasic การขับรถเล็กมาก่อน อย่าง Forza X-Max เขาก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากครับ
อืม
เพราะจริงๆ body ก็ใกล้เคียงกับกลุ่มเล็กๆอยู่แล้ว คลาสกลางครับผม ส่วนมากก็จะสไลด์เท้าข้างหนึ่งครับผม
อืม อ่าประมาณนี้
ใช่ครับ ส่วนมากก็จะจัดทรงซะเป็นทรงซิ่งกันครับ
อืม
จะเปลี่ยนชิวหน้าแต่ง เปลี่ยนท่อ Akrapovic ท้ายสั้นกันซะส่วนใหญ่
อ่าแล้วในเรื่องของโช้คหลังนะครับอย่างที่บอกมันนอนใช่ไหมมันเป็น
ครับ โช้คหลัง T-Max นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ โช้คหลังเขาจะเป็นแนวนอนนะครับซึ่งทำให้การซึมซับแรงกระแทกเขาจะเป็นการยุบตัวแบบนี้
วางนอนอย่างนี้ อืมอ๋อพอสมมุติเวลาแบบล้อหลัง
ถ้าโช้ค X-Max ต่างๆ เขาจะเป็นโช้คแนวตั้งนะครับการยุบตัวก็จะเข้าหาผู้โดยสารอย่างตรง
อ่าครับ และแนวนอนข้อดีก็คือมันนุ่มนวลกว่าอย่างเงี้ยครับ
นุ่มนวลกว่าแน่นอนครับผม
อืมแล้วก็น่าจะได้ในเรื่องของการส่งกำลังด้วยเนาะ performance อาจจะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะไม่ได้ลองขี่อันเนี้ยแต่ผมว่ามันมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่นี้มันก็น่าจะ T-Max ใช้มานานอยู่แล้วสำหรับแนวนอนอย่างนี้วางสรุปเลยตอนนี้ราคาค่าตัวของมันสองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ ครับผม
T-Max
ครับ ราคาค่าตัว สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ ห้าแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืม
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบให้ครับผมตอนนี้ยังไม่มี
อืม อันนี้คือตัว
gift voucher สองพันยี่สิบห้า Tech Max
สองพันยี่สิบห้า Tech Max เลยแล้วถ้าตัว
ครับผม
Standard นะ
ถ้าตัว Standard ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
อืมก็คือต่างกัน
ฟรีประกัน สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาท
ครับผม แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ถ้าเอาไปทำข้างนอกเองก็คือเกินแน่นอน สามหมื่น บาท
อื
ครับผม เพราะว่า
มแน่นอน
สิ่งที่แตกต่างกันนะก็จะเป็นล็อกความเร็ว ชิวหน้าไฟฟ้า อุ่นมือ อุ่นเบาะนะครับผม
อ่า
แล้วก็สีโช้คสีทอง รวมไปถึงเซ็นเซอร์ลมยางไฟฟ้าด้วย
อืม
ครับผม
ก็จริงๆก็ซื้อก็น่าจะเป็นตัวท็อปอ่านแล้วนี้มีคำถามก็ในมุมมองผมนะเพราะตอนนี้กระแสอ่านบางค่ายอื่น
ครับ ครับผม
ซี ซี
ครับ
ซี ซี ผมเยอะกว่า
ครับ อ่า ครับผม
อ่าอันนี้ผมลองขับขี่แล้วด้วยผมแต่อันนี้ยังไม่ได้ลอง
ครับ ครับผม
ถ้าเราไม่ได้บอกว่าอะไรเดียวกันแล้วในมุมมองของเราคิดว่าสำหรับเจ้า
ครับ
T-Max Tech Max ลองขี่แล้วด้วยแหละ
ครับ ครับ ผมต้องบอกว่าจุดเด่นของเรา ผมว่าช่วงล่างเราไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ช่วงล่างเราค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆครับผม แล้วก็ด้วยความ smooth ของเกียร์ของเราไร้รอยต่อจริงๆ ขับ ขับเวลาขับความเร็วช้าความเร็วต่ำนะครับ แม่บ้านค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับ
อืม
ผมเอกลักษณ์ของ ซี วี ที มันค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วครับผม จะไม่เหมือนกับ ดี ซี ที ที่จะเป็นแบบความกระโชกโฮกฮากของเขานะครับผม
อืม
ครับ
ก็พูดง่ายน่าน่าจะ
ความโดดเด่นคนละแบบ
ได้ในเรื่องของความ smooth อันนี้ก็คือความแตกต่างและแน่นอนว่าในเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
option ต่างๆนี้มันก็แล้วแต่คนนะผมมองก็มาลองได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับมาลองได้ครับ มีรถให้ลองครับผม
อ่าอันนี้น่าจะเป็นข้อพิสูจน์นะว่าสำหรับใครที่มองแน่นอนว่า เจ็ดห้าศูนย์ บางค่ายราคาจะ soft กว่าส่วนต่างนั้นเป็นอย่างไรอย่างที่บอกแล้ววันนี้ก็คือเราพาให้ดูว่าในเรื่องของเทคโนโลยีที่ได้ option ที่มีสุดท้ายแล้วครับมาลองขับขี่เองจะได้รู้ว่าเจ้า T-Max สองพันยี่สิบห้า
ครับผม
ตัว Tech Max เนี้ย
ครับ
มันเก๋กูดเยี่ยมยอดยังไง
ครับ
ประมาณนี้อ่ะส่วนในเรื่องการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวผมไปลองให้ฟังครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างมาดูกันที่การขับขี่กันบ้างครับภาพรวมของการขับขี่เจ้า Yamaha T-Max สองพันยี่สิบห้า ครับบอกเลยว่าเป็น big scooter สายสปอร์ตที่ขี่สนุกครับและก็ขี่ไม่เหนื่อยนะควบคุมค่อนข้างที่จะง่ายพลิกรถคล่องครับสำหรับผมที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักบอกเลยว่าด้วยอัตราเร่งในเมืองครับมันต่อคันเร่งได้อย่าง smooth มากแม้ตัวรถจะรู้สึกว่ามันใหญ่ซะหน่อยครับแต่พอขึ้นได้ลองควบคุมคล่อมแล้วเนี่ยเอาจริงๆไม่ต่างจาก big scooter ทั่วไปครับค่อนข้างที่จะคล่องมือเข้าที่เข้าทางเสียด้วยซ้ำครับในเรื่องของท่านั่งการขับขี่ครับยังคงเป็น big scooter ที่นั่งสบายมาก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 ย้ำคำนี้เลยทุกท่าการขับขี่มันกระชับกับช่วงแขนเป็นอย่างดีควบคุมง่ายครับในเรื่องของโหมดการใช้งานครับกับสองโหมดครับสัมผัสได้อย่างชัดเจนทั้ง T Mode และ S Mode ครับโดยส่วนตัวครับชอบ S Mode มากกว่าครับบางทีการใช้งานในเมืองเนี่ยอัตราเร่งหรือมันเข้าที่เข้าทางเข้ามือมันก็ดึงดังทางใจดีเหมือนกันครับ ในส่วนของการขับขี่ระยะทางไกลๆครับก็ T Mode ก็รอบอัตราเร่งค่อยๆมา อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะ ส่วนตัวผมชอบ S Mode มากกว่าครับ เร้าใจดีครับส่วนระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับ อย่าง Brake Control หรือระบบ บี ซี ครับ ที่สั่งผ่านแกน ไอ เอ็ม ยู เนี่ยสามารถตอบโจทย์การขับขี่ได้ดีมากครับ แม้จะเป็นมือใหม่ก็ตามครับ โดยตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมลายในการเข้าโค้งได้อย่างคมและแม่นยำมากยิ่งขึ้น เข้ากันดีกับอัตราเร่งครับ ไม่รู้สึกกระโตกกระตากหรือรอบสะดุดในการใช้งานครับ สามารถเดินคันเร่งออกจากโค้งได้นุ่มนวลมากกว่าเดิมครับ ในเรื่องของความฉลาดของความแรงคงไม่ต้องพูดถึงครับ Yamaha T-Max ยังคงเป็นโนหนึ่งในเรื่องของ Big Scooter สายสปอร์ตขาแรงอยู่แล้วครับผม เป็นทดลองการขับขี่มาแล้วครับ เรากลับมาสรุปย้ำให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะ ช่วยชี้แนะหน่อยฮะสมมุติใครมาอยากต้องการแล้วก็เจ้า
ครับ
T-Max สองพันยี่สิบห้า นะ
ครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยาก test TMAX สองพันยี่สิบห้า นะครับก็สามารถทักเข้ามาในเพจ Yamaha เลยได้ครับเกษตรนวมินทร์ได้เลยครับผมทางเรามีรถให้ test ได้นะครับแต่อยากให้โทรเข้ามาเช็คก่อนเพราะว่าบางทีรถออกไปทำกิจกรรม
อ่าก็พูดง่ายๆเขามีอีเวนต์ของเขาอยู่นะ
ครับ
ยังไงก็ลองเช็คเข้ามาได้ยินดีอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกคนก็คือลูกค้าอยากให้ได้ลองจริงๆ
ถูกต้องครับ ครับผม
ย้ำราคากันอีกสักทีแล้วก็ในเรื่องของสมมุติมีใคร
ครับ
direct อ่ะต้องการพี่เซลล์คนนี้มาแนะนำหน่อยครับ
ครับ ครับได้เลยครับก็ Facebook ของผมนะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ upextra นะครับ U P E X T R A นะครับผมหรือว่าติดตาม up สิคลินใน Facebook ได้เลยครับ
อืม
ครับผมส่วนราคาค่าตัว TMAX Tech Max สองพันยี่สิบห้า นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบให้นะครับสำหรับตัว Tech TMAX Standard นะครับก็ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบให้เช่นกันครับ
ครับและในเรื่องของสีตัวธรรมดากับตัว Tech Max
สีตัวธรรมดานะครับจะมีสีดำที่เป็นล้อน้ำเงินแต่ว่ายังไม่เข้า
อ่า
แล้วก็จะมีตัว Tech Camo นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้
อ่า
ครับผมสำหรับตัว Tech Max นะครับก็จะเป็นตัวสีเทาที่เป็นเทาเทานมเทาแลมโบนะครับ
อืม
ครับผมแล้วก็จะมีตัว Dark Magma ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับผม
อืม
ครับ นอกจากนั้นเรายังมีโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ที่ยังมีในสต็อกอีก สี่ คันสุดท้าย ลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจมีซับดาว
อืม
สี่หมื่น บาทสำหรับรุ่นนี้
ก็อ่ะสองพันยี่สิบสี่ใครที่ต้องการไอ้ที่ผมจับอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเหลือแค่สี่คันสุดท้ายแล้วนะครับ ครับผม
อ่ะแนะนำกันอีกทีสองพันยี่สิบสี่ท่านตอนนี้ราคาส่วนลด
ราคาเหลือแค่ตัวโมเดลเดียว standard ตัวเดียวครับก็คือราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน มีซับดาวให้ สี่หมื่น บาทครับผมที่ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบเช่นกัน
อืม อ่า
ครับผม
ถ้าดาวพื้นฐานเนี่ยมันต้องส่งอ่ะผมอยากรู้ผมต้องส่งประมาณเดือนละประมาณเท่าไหร่ถ้าดาวพื้นฐาน
ครับถ้าถ้าดาวพื้นฐานอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เครดิตนะครับก็คันนี้ก็ ห้าหมื่นสามพัน ครับผมใช้เงินแค่หมื่นกว่าบาท หมื่นสามพัน ออกรถได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ
อืม
แปดพันแปดร้อย บาท
อ่าเดือนละ
ครับผมเริ่มต้น
เริ่มต้นอ่ะประมาณ
ใช่ครับ
เก้าพัน ไม่เกินนี้แล้วถ้าตัวใหม่ล่าสุดเลยผมต้องการเทคแม็ก
ถูกต้องครับ ตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดก็ถ้า Tech Max ก็ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหกพันนะครับผมครับห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยครับผมก็ผ่อนอยู่ประมาณ
ห้าหมื่นหกอ่ะ
เก้าพันสามร้อย บาท ครับผมจะแพงกว่านิดหน่อย
อืม นิดหน่อย
ครับผม
ไม่เกินหมื่นต่อเดือนเนี่ย
ไม่เกินหมื่นต่อเดือนครับ
อืมถ้างั้นถ้างั้นผม ส่วนใหญ่นี่ก็คือมีไฟแนนซ์มีอะไรสามารถหาให้ได้
มีไฟแนนซ์ใช่ครับไฟแนนซ์ของเรามีกรุงศรีอยู่แล้วครับที่สามารถเข้ามาทำเคสแต่ละเคสได้
ก็คือคุณจะไปคุยหลังบ้านกันเองก็ได้สมมติขี่รถแม่บ้านมาสักคันเนี่ยประเมินและรถออโต้ของคุณอ่ะแม่งได้พอดีดาวรับรถได้เลยอ๋อ
ผ่านปุ๊บรับรถได้เลย ใช่
อ่ะ ไขข้อข้องใจแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวเก่า ตัวใหม่
ครับ
ในเรื่องของการขับขี่เทคโนโลยีที่มีและแน่นอนอย่างที่ใครอยากรู้ว่ามีตังค์เท่าไหร่มันผ่อนได้ไหมวันนี้พาให้น่าจะไขข้อสงสัยกันแล้วล่ะสมมุติใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เหมือนที่บอกนะผมให้ไลน์แทงพี่เขาไปแล้วนะส่วนของพวกเรากันเองครับสำหรับ
ครับ
Motorcycle Magazine ครับผมแม็กแอคชั่นขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วก็มีอะไรเม้นต์กันมานะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ